สุดยอดประโยชน์ในการช่วยบำรุงร่างกายสรรพคุณดีๆของผักชีที่คุณควรรู้วิดีโอคลิปนี้ดูให้จบนะครับประโยชน์เพียบสวัสดีครับถ้าหากคุณรับประทานผักชีเป็นประจำคุณจะได้รับประโยชน์ดังต่อไปนี้ครับ 1. สามารถช่วยบำรุงสายตาได้ 2. ช่วยให้คุณเจริญอาหารมากยิ่งขึ้น 3. มีประโยชน์ครับสามารถช่วยแก้กระหายคลายร้อน 4. เป็นสมุนไพรบำรุงธาตุ 5. มีส่วนช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในร่างกาย 6. ช่วยดูแลกล้ามเนื้อและเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงได้ 7. มีประโยชน์มากครับช่วยบำรุงเซลล์ให้ร่างกายแข็งแรง 8. เหมาะกับผู้ที่ต้องการออกกำลังกายเพราะว่าช่วยขับเหงื่อ 9. ช่วยคลายความร้อนออกจากร่างกายได้เมื่อรับประทานเป็นประจำ 10. มีส่วนช่วยบรรเทาอาการไข้หวัดคัดจมูก 11. ช่วยบรรเทาอาการไอ 12. มีส่วนช่วยในการละลายเสมหะ 13. ช่วยบรรเทาอาการสะอึกได้เมื่อรับประทานเมื่อมีอาการ 14. ช่วยบรรเทาอาการอาเจียนหรือคลื่นไส้ 15. เมื่อกินผักชีเป็นประจำสามารถช่วยบรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะได้ 16. ช่วยบำรุงกระเพาะอาหาร 17. ช่วยดูแลปัญหาช่องปากเหงือกและฟัน 18. ช่วยลดกรดในกระเพาะอาหารได้เมื่อรับประทานเป็นประจำ 19. มีส่วนช่วยกระตุ้นความต้องการทางเพศได้สำหรับผู้ชาย 20. มีส่วนช่วยบรรเทาอาการปวดบริเวณหน้าท้องสำหรับผู้หญิงที่เป็นประจำเดือน 21. สามารถช่วยบำรุงเลือดลมได้ 22. บรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อได้อย่างยอดเยี่ยม 23. ผักชีสามารถช่วยย่อยอาหารได้ 24. ช่วยขับลมจากกระเพาะอาหาร 25. เป็นประโยชน์มากกับผู้ที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพในการขับถ่าย สามารถขับถ่ายได้ง่ายมากยิ่งขึ้น 26. ช่วยบำรุงสายตา 27. สามารถช่วยบำรุงตับได้ 28. มีส่วนช่วยแก้ไขปัญหาอาการอาหารเป็นพิษ 29. ช่วยบำรุงเส้นผม 30. มีส่วนช่วยบรรเทาอาการปัญหาสุขภาพผิวหนังครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับความรู้และสาระในครั้งนี้ ถ้าหากคุณชอบหรือถูกใจอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับแล้วเจอกันใหม่จ้า